สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ที่
อันนี้เผ็ดเพื่อน อีกอันนึงไม่ใช่บอก
แก่งกะเบา แล้วเราจะมาลองชิมหมูหันแก่งกะเบาครั้งแรกในชีวิต
กินสองตอนหัวกูเผ็ดแล้วหัน
กูน่าจะคำเดียวนะ
อันนี้เมนูแรกมาก่อน ซ้ำทำ
จะบ่กินน้ำบ่คือหรอกเนาะ
อืม
เป็นไงเพื่อน ไปไกลสักแรกก็ต้องกินตำหุ่ง
เดี๋ยวคนละมาคนละแบบเนาะ
นี่แหละคนอีสานเนาะ ไปซิมตำหุ่ง ทั่วราชอาณาจักร เราจะรอกินหมูหันนะครับครั้งแรกในชีวิต แกงที่แก่งกะเบา เบิ่งวิวข้างหลังครับ บรรยากาศ ลมเย็นๆลมพัดวีวี
อ่านไว้แล้วเขาจะมาอุ่นเนี่ยเนาะไว้สักพักหนึ่งแล้วก็
เขากำลังไปขาเดี๋ยวนี้ฮะขาต้มน้ำร้อนลวกคนลกคนขูดคน เพื่อสีแสะขาแล้ว4 ชั่วโมงเพื่อสิหันแล้ว
เอาอยู่ปะจ้า
โอ้ยสี่แล้วครับ
เบียร์มันคืออีเบียร์
ถั่วดินกระทันก็มี
ว่าบ่ได้เอาดอกครับยาย
นะ
ไอ้อู้ยกินน้ำเปล่าอู้
บ่มีเงินหรอครับเบิดเงินแล้ว
ล้างคอก่อนล้างคอก่อน
กระทันหวานดิ
น้องมันเบื่อครับ
บ่
ขาดบ่ได้ติบเขา3 ติบมื้อนี้
เอาเดี๋ยว
มาที่มา
ใจเบียร์
โอ้หอนจังวะ
โอ้เพชรเรื่องของมัน ยังไงขี่มอไซค์ไปบ่
ขี่ไปเองแล้วขาบ่ดึง ขึ้นยาก
โอ้เจ้าเป็นยอดลำโพงเนี่ย
อ๋อ
บ่ได้เลี้ยงมาก
ได้
เหนียวก็เต็มติ๊บ
เทิงเขาพัด เทิงเขาพัดเทิงเขาเหนียว
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เอากันเลยพวกจะเลยเพื่อน
อยากล้าง
เหลือหมูหัน เป็นไง
สักพักซ้ำท่านเดี๋ยวมีเหล่าเนี่ยเสื้อฟิวหน้าปะ เพราะว่ามันไปแล้วบ่
เ
เขาเนี่ยมาจำนี่
ดี๋ยวเราสิซิมข้าวผัดเบิ่ง
เอาพี่จะรู้ไปหน้าปะจะได้กันมาเหรอทางผู้เพื่อนน้อย
เห็นไหมแม่
แชะ
หมูหันมาแล้วเนาะ
ลองมือหันเนาะ
เฮ้ยซิมข้าวผัดเบิ่งก่อน
มาพี่น้องมาเด้อ
สิแซ่บบ่
มาด้วยพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อซิมข้าวผัดเบิ่งก่อน โอ้แซ่บอยู่ข้าวผัดครับ
ถ้าไม่มีคำว่าพี่น้องคือวันอะไร
มาเด้อสู
นี่คือตำบักถั่ว
เอามาเด้อพี่น้อง
มาอีกแล้ว
มาเด้อพี่น้องคุณเอาอยู่บ่ เออก่อนเนาะ
ซิมก่อน อร่อย แซ่บปานตำบักถั่ว
พี่ไปอยู่มั้ย บางทีนั่นโอ้ย
กับข้าวแกงกระเบาครับแซ่บฮะ
พยายามกินให้เบิดนั่นเราอยากได้อะไร
กินยากได้กินน้ำเปล่าเกี่ยวหนึ่งเบิดนี่
ทางงานก็เลยจับไป
ครับผม
มาแล้วครับหมูหัน
มาแล้วครับส้มปลาน้อย โอ้
หมูมาเป็นสิมาเป็นโต อ๋อเพิ่นสับมาแล้ว
เอาเซรีก่อนบัดนี้ มึงก็บังเพื่อนกูจังเลย
ก็บ่เห็นข่อยจักเม็ด
มึงก้มลงอยู่เพื่อนเออมา กูมา
บ่ยาว
เอาที่ตาคนนี้ละ พอแล้ว
มาเด้อพี่น้อง
เอาก้อนหมูละ
โอ้ยเปิดก่อนเด้อ้
โอ
โอ้สวรรค์
น่าอร่อยจังเลย เอาชิมก่อน
สู้ฝีมือรัฐบาลได้ไหม
เป็นไงเพื่อน
อย่าไปเก็บรูปน้ำมัว
อร่อย
มาซะ <laughs> กูนาเลย
ไม่กล้า มันไม่กล้าไปต่อ
กูนาเลย
อีกาเหมาะขนาด
อีกแกหมอขนาด เป็นไงครับลูกพี่
เขาจะเอาหนูเขาจะเอาหนูมาเนี่ยเบิ้ลหนูเนี่ยหนู
หนูโอ้ยหนูข่อยเอามาแห้ง
มืออื่นเดี๋ยวผมไปเฮ็ดบันกิน
ว่า
ไปไหน
โอ้ฮ้อนฮ้อน
เจ้าสิบอกยังเงินบ้างเจ้าสิบอกยังเงินบ้าง
ซิม
ชิมว่ะ
บ่แซ่บเนาะ
มันฮ้อนดีเลย
บ่กินหนังมันต้องหอมแซ่บ
แซ่บ
น้ำ หนังมันต้องเสียบ
ไอ้ขี้หนูเจ้าแซ่บปะ
ลองซิมมึงดูเดี๋ยว
สูตรรัฐบาลเฮ็ด
ใส่หูเลย
สูตรรัฐบาลเฮ็ดบ่ได้เนี่ย
อืม
ลองกินเบิ่ง
น้ำจิ้ม อะไรวะ
ลองน้ำจิ้มแต่ละน้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มคือน้ำจิ้มไก่
จบแล้วชีวิตหนึ่งกู น้ำจิ้มมันตัดเลี่ยนเนาะไม่บ่พี่มันตัดเลี่ยนบ่ โอ้ยเมียงไอ้หมูบ่ตายบัดนี้
งูกูเสียดายเด้
ตอนเสียบตอน
เสียดายเด้ ตัวละ1,200กูเสียดายเด้
ไม่ กูตายแล้วเพื่อน
หมูยังไม่ตาย
อร่อยที่สุด
เอาเถอะเอามา
ลองทุกอย่างเราต้องลองกับพริกน้ำปลาด้วยบัดนี้
เป็นไง
มันจะดี
หมูหันกับพริกน้ำปลาเป็นอะไรที่เข้ากันมาก
อันนี้ก็ตัดขึ้นนี่ผมว่ามัน
ตัดเลี่ยนขึ้น
โอ้ เที่ยวกันได้
ก็ แล้วแต่คนมักคือว่าแหละเนาะ เนาะ
รัฐบาลเห็นมันแสบอยู่
อย่างนั้นก็ได้ลองละ
บ่เพื่อตัวใหญ่เนาะ
มาแล้วร้อยอ่ะ มีคนบอกว่าหมูหันแก่งกะเบาแซ่บ ได้มาลองกับเพื่อน
เดี๋ยวมาลองแล้วเดี๋ยวมาลองแล้ว
ในชีวิต
ครับลองมากินไหม
นี่สิครับ
ถือว่าได้ลองอ่ะ
ใช่ผมด้วยมา
โอ้ย
โอ้จิ้มแบบนี้
มักมาพอดี
ว่าร้านริมโขงฝั่งขามขวามือสุด
โอ้ท่านเด็กเบิดอยู่ครับยาย
ครับกินข้าวกับยายเอ้ย
จบเรื่องบ่ครับ
เรียบลองไอ้กินคำหนึ่งครับเปรียบเทียบกัน
เป็นไงเดี๋ยว
โอ้บ่ต่างกันครับ
เขา เอาไปติดเบาเลย
อยู่ห้องแอร์เฮ้ย แสดงมาอยู่นี่จบเลย
แม่ครับรอครับ แวะปั๊มทางอุเทนอย่างเดียว เอาอุเทนกับทางออกคุณต้องบอกตากลับเลยตัวเนี้ย
มึง
แวะมาลุกเลยครับตำ
นั่ง
คนนี้แวะ
ลูกกันนะ
ข้ามเลยว่างั้น
ว่าเลยแบบ
ข้ามเลย
กลับเลยเนาะตำบกข้าม
แม่น
เพิ่นส่งไลน์เหรอ ส่งไลน์มาเป็นบ่แวะเลย
ฮะ
โอเคให้เพิ่นนะ
พอได้แกะ ไม่เขาตัวแหละ
เติมมามีความ บ่ขัดเนาะ
เธอแหละ
ผมก็
เธอเดียว โอ้โหแมน
ไม่ตามที่คิดนะ
บ่เคยในจินตนาการนะมั้ง
แล้วพริกน้ำปลาแซ่บที่สุด
เจ้ามันจะ คือไม่เลยล่ะ เจ้า มัน คล้ายๆกับมันสำเร็จรูปมาเนี่ย มันบ่เฮ็ดเอาเอง
มันบ่
รีวิวไปเนี่ยเขาถือเขาได้เลยเนี่ย
อย่าลงเฟซเด้อ FC เขาเด้อ
ลง YouTube อย่างเดียวครับผู้ติดตามผมเยอะนะผมขอกินฟรีได้ไหม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ ผมจะรีวิวให้
เดี๋ยวคนติดตาม
คนเบิ่งผมหลายเด้ YouTube ผมนะ ช่องซีแบแบนเด้อ ติดตามผมหน่อย แล้วเขาก็ไปเลย
ได้ครับบ่
บัว
เรียบนะครับ
บ่วิสมบ่วิสมปลามาจากบ้าน นัวกว่าหมู <laughs> นัวสุดก็แม่นสมปลามาแต่เฮือนนี่แหละ ครับ สมปลาแซ่บมาก
งุ่มท่านดี ไปจ้างมาซุ่มว่ายน้ำเก่งๆดี
เหลือแต่ซาก
น้ำบ่ไหลก็บ่ตาย
เหลือแต่ซากครับบัดนี้
คนเงิน ขี่เรือนำบาด
อิ่มแล้วบ่พากันอิ่มแล้วบ่
เมื่อยก็ดึงขึ้นเนาะ
อิ่มแล้วเมื่อได้เฮาบัดนี้
ตัวเรือแหละกันเมื่อจุดตัวเรือ
ค่อยค่อยๆทยอยออกทีละคนเนาะ
เดี๋ยวเราไปก่อนนะ
<coughs> เออ
บุกสุดท้ายมึงถือเราไปน้ำเด้อ
ผู้ใดแล่นเร็วผู้นั้นไปทีหลังพี่ยาวเด้อ
เออแมนแมน
แล่นไปทีหลัง
น้องครับ คิดตังค์เลยครับ คิดตังค์
โอเคครับผมอิ่มแล้ว
ทางไว้ใกล้ๆทาง
เดี๋ยวค่อยรีวิวออกจากร้านก่อนค่อยรีวิว
มึงล้างมือที่ไหนเพื่อนเมื่อกี้
สมเอาอีกว่าสม
ล้างมือที่ไหน เออว่าเป็นยังไงเนาะลูกพี่
อย่าให้ไผตัวได้
กินเพื่อรู้ ไม่ใช่รู้เพื่อกิน
200 เป็นบ่อย
สาม
จังหน่อยๆเขาก็ได้ฮู้แล้วล่ะว่ามันเป็นจั่งใดแม่นบ่ล่ะ
200
วันนั้นแม่น
สิได้มาอีกบ่บ่ได้มาอีก
เราเปลี่ยนร้านกันนะวะ
โว้ยกูเปลี่ยนอยู่แล้ว
ช่วงที่อัน พระเจ้ายังบ่กำจัดอันพวกอัน เนื้อสุนัขอะเนาะอยู่บ้านสองคอนนี่2-3 ล้านเด้อร้านเนื้อหมา
หันบ่ลูกพี่
ร้านเนื้อสวรรค์ฮะ
หันเลยบ่
บ่แม่นเนื้อเป็นสุดเป็นสุด
โอ้
น้ำให้หน่อยเพื่อน
มาแหลกกูนี่มาจากทางนี้เบิดแมันบ่
อันแรก
มาแรกคู่แรกมา
บอกเขาเจ้าสิมีรถขี่อ้อมบ้านเลยเด้มาเอามาแล้วคู่
มาแหลกกูอยู่ทางบ้านก็หลาย
พร้อมเพย์บ่เอากดเอา โอ้บ่ได้ ป๊าดจนเกลี้ยง แซ่บบ่คืออิหยัง หิว
บ่ปานใดครับผมว่าบ่แซ่บครับ
อยู่ทางบ้านหั่น
เพื่อนหมู่ผมกินเบิดครับ
บ้านสองคอนหั่นบ่ที่ผ่านมาหั่นเอาไปลงทางไปหาฟัด
ผมกินตอนเดียวหมู่ผมกินเบิด ผมบ่ได้กินเลย
เอาแล้วมันเผามากินโลด
มึงเบิ่งกระดูกเอา กระดูกมึงกับกระดูกมันเอา
มันบ่แซ่บ มันสดโพด
อันไหนกินหลายกว่ากัน
มันบ่สดมันสดแล้ว
แซ่บอยู่บ่พี่เดี๋ยวมันคิว
หมูหันหม่องลูกพี่หมูหันหม่องอั่นสิ
บ่เด้
โอเคครับผม
ไฟแดงปฏิรูปไหมแซ่บอยู่บ่
เดี๋ยวเราออกไปเราค่อยรีวิวนะครับ
ทางต้นรักรีสอร์ทไหมทุยต้นรักอันคาราโอเกะไหม
โอเคครับผมก็ อิ่มแล้วนะครับ เราออกมาจากร้านแล้วเว้าได้ ก็ถือว่าได้ลองนะครับ ก็เอิ้นมาหยังล่ะ บ่ให้ไผตั๋วได้ เนาะ ก็แซ่บไผแซ่บมันนั่นล่ะคือว่าแหละ คนอื่นอาจจะว่าแซ่บนะครับ ก็แซ่บอยู่ดอกแซ่บ บ่ให้ผู้อื่นตั๋วได้น่ะ นะ ก็โอเคครับ เขา ละไว้ในฐานที่เข้าใจ ก็ ลาไปก่อนครับสำหรับ คลิปนี้ ปิดคลิป